สวัสดีครับ นี่คือช่องดวง Insight ผมหมอกาลิเลโอ วันนี้ผมจะพาคุณเข้าไปดูดวงชะตา ในมุมที่ลึกกว่าคำทำนายทั่วไป การทำนายในคลิปนี้ไม่ใช่การดูดวงแบบหวังผลทันที ไม่ใช่คำปลอบใจ และไม่ใช่การชี้นำชีวิตใคร แต่เป็นการอ่านจังหวะของเวลาผ่านหลักโหราศาสตร์ไทย พร้อมเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ในการเป็นคนเหนือดวง เมื่อเรารู้ว่าดวงเราจะเป็นยังไง เราสามารถแก้ไขผ่านมันไปได้ ผมจะวิเคราะห์จากการเดินของดาว จากตำแหน่งจร และจากความหมายเชิงโหร ไม่ใช่เพื่อให้คุณกลัว แต่เพื่อให้คุณรู้เท่าทันจังหวะชีวิต ถ้าคุณฟังคลิปนี้และรู้สึกว่าบางประโยคเหมือนพูดกับคุณโดยตรง นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เพราะคุณกำลังอยู่ในจังหวะเดียวกับดาว ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มอ่านดวงอย่างละเอียด ทีละชั้น ทีละมิติ ของลัคนากันย์ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันเลยครับ เรามาดูพื้นฐานดวงชะตา ตัวตนของลัคนากันย์ พื้นฐานดวงชะตาของลัคนากันย์เป็นชีวิตที่ถูกเลือกให้แบก ถ้าคุณเป็นลัคนากันย์ ชีวิตคุณไม่เคยเป็นชีวิตที่ปล่อยไปตามน้ำ ตั้งแต่จำความได้ คุณมักรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่าง ทั้งที่ไม่มีใครบอกให้ทำ นี่ไม่ใช่นิสัย แต่มันคือโครงชะตา ตามโหราศาสตร์ไทย ลัคนากันย์อยู่ภายใต้อิทธิพลดาวพุธในภาคธาตุดิน แปลตรงตัวคือ ดวงที่เกิดมาเพื่อจัดระเบียบความวุ่นวายของโลก คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตสบาย แต่เกิดมาเพื่อทำให้สิ่งที่ยุ่งไม่พัง ภายนอกคุณอาจดูเป็นคน สุขุม มีเหตุผล ไม่หวือหวา แต่ข้างในคุณคือคนที่คิดตลอด ประเมินทุกความเสี่ยง กลัวความผิดพลาดมากกว่าคนอื่น โหรขอเรียกลัคนานี้ว่า ดวงที่ไม่ยอมให้โลกพลาด แม้จะต้องแลกด้วยตัวเอง ลัคนากันย์จำนวนมาก โตเร็วกว่าเพื่อน ไม่ใช่เพราะฉลาดกว่า แต่เพราะสถานการณ์บังคับ ต้องดูแลใครบางคน ต้องคิดแทนคนอื่น ต้องระวังคำพูด ต้องไม่สร้างปัญหา กรรมตรงนี้ฝังอยู่ลึกจนกลายเป็นตัวตน ถ้าคุณย้อนมองชีวิตจะเห็นรูปแบบเดิมๆ คุณมักเป็นคนที่เข้ามาแก้ คุณมักอยู่ในจุดที่ขาดคุณไม่ได้ คุณมักเป็นคนที่คนอื่นพึ่ง แต่ไม่ค่อยมีใครถามว่าคุณไหวไหม นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือบทบาทตามดวง ลัคนากันย์มีความรู้สึกหนึ่งที่ติดตัวมาแทบทุกคนคือ ถ้าเราไม่ทำมันจะพัง แม้จะไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณ แต่คุณจะรู้สึกผิด ถ้าปล่อยผ่าน โหรขอมองว่านี่คือกรรมของผู้คุมสมดุล คุณไม่ใช่คนโวยวาย ไม่ใช่คนระบายง่าย ความเครียดของคุณสะสมแบบเงียบ คิดวน วิเคราะห์ซ้ำ โทษตัวเอง จนบางครั้งคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเครียดอยู่ ลัคนากันย์ไม่ได้กลัวล้มเหลว แต่กลัวความผิดพลาด คุณกลัวว่าถ้าพลาดคนอื่นจะเดือดร้อน ถ้าตัดสินใจผิดทุกอย่างจะเสีย นี่ทำให้คุณระวังมากและเหนื่อยมาก ลัคนากันย์มักเคยเป็นดวงที่รับผิดชอบแทนผู้อื่น ดูแลระบบ ค้ำจุนบางอย่างไว้ กรรมนี้ทำให้ชีวิตนี้คุณถูกเลือกให้คุม ไม่ใช่เพราะคุณอยาก แต่เพราะคุณทำได้ บทเรียนของคุณไม่ใช่การเก่งขึ้น แต่คือการวางลง วางความคาดหวัง วางภาระที่ไม่ใช่ของคุณ วางบทบาทผู้แก้ทุกเรื่อง ถ้าไม่เรียนรู้จุดนี้ ชีวิตจะหนัก แม้ดวงจะดี มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับตัวตนลัคนากันย์ เดือนนี้คุณจะรู้สึกชัดขึ้นว่า คุณแบกมากเกิน คุณคิดมากเกิน คุณเคร่งกับตัวเองเกิน นี่ไม่ใช่ดวงร้าย แต่มันคือช่วงที่ชะตากำลังสะท้อนตัวตนกลับมาให้ดู สิ่งที่ลัคนากันย์ควรทำกับตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองพลาดบ้าง หยุดคิดแทนทุกคน ฟังความรู้สึกตัวเองให้มากขึ้น โหรขอแนะนำว่า ถ้าคุณไม่ดูแลตัวเอง ไม่มีใครทำแทนคุณได้ ถ้าคุณเป็นลัคนากันย์ คุณไม่ใช่คนธรรมดา แต่คุณคือคนที่พยุงโลกเอาไว้ แต่อย่าลืมว่า คนที่พยุงโลกต้องมีที่ยืนของตัวเอง
การงานดวงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของลัคนากันย์ เรือนกัมมะของลัคนากันย์อยู่ในตำแหน่งเมถุน เรือนกัมมะคือเรือนของ การจัดการข้อมูล การประสาน การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การเคลื่อนไหวตลอดเวลา โหรขอแนะนำว่า คุณไม่เหมาะกับงานนิ่ง แต่เหมาะกับงานที่ถ้าไม่มีคุณมันจะติดขัด ทำไมลัคนากันย์ถึงได้งานยากกว่าคนอื่น หลายคนสงสัยว่าทำไมงานของตัวเองถึงไม่ค่อยง่าย คำตอบเชิงโหรคือ ดวงคุณถูกตั้งค่าให้รับงานที่ต้องคิด ไม่ใช่งานที่ทำตามสูตร งานของคุณมักมีเงื่อนไข มีข้อจำกัด มีปัญหาแฝง และต้องใช้คนที่อ่านเกมออก บทบาทที่ลัคนากันย์ได้บ่อย ถ้าคุณลองมองย้อนจะเห็นว่าคุณมักอยู่ในบทบาทเหล่านี้ คนคุมรายละเอียด คนประสานหลายฝ่าย คนแก้ปัญหาตอนท้าย คนเก็บงาน คนที่ต้องรับผิดเมื่อเกิดความผิดพลาด นี่ไม่ใช่เพราะคุณซวย แต่เพราะดวงมองว่าคุณเอาอยู่ ลัคนากันย์ไม่ใช่ดวงอำนาจแบบสั่งการ แต่อำนาจของคุณคือ การถือข้อมูล การรู้ขั้นตอน การรู้ว่าอะไรพังตรงไหน การเป็นจุดผ่านของระบบ โหรขอเรียกอำนาจแบบนี้ว่า อำนาจเชิงโครงสร้าง ใครจะตัดสินใจต้องผ่านคุณ แม้คุณจะไม่ได้อยู่หน้าเวที ผู้ใหญ่และหัวหน้ามองลัคนากันย์อย่างไร ผู้ใหญ่อาจไม่ชมคุณบ่อย อาจไม่พูดหวาน แต่จะเรียกคุณตอนงานพัง มอบงานสำคัญ เชื่อว่าคุณจะไม่ทำให้เสีย นี่คือความไว้ใจในแบบของดวงนี้ ด่านสำคัญของการงานลัคนากันย์ ด่านที่คุณเจอซ้ำๆคือทำเยอะแต่ไม่ได้อำนาจตามแรง นี่คือบทเรียนโหรสำคัญ ถ้าคุณรับผิดชอบ แต่ไม่ถืออำนาจตัดสินใจ ดวงจะเหนื่อยและพลังจะรั่ว มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับการงานลัคนากันย์ เดือนนี้งานจากซับซ้อนขึ้น รายละเอียดมากขึ้น ความคาดหวังสูงขึ้น แต่ในเชิงโหรนี่คือเดือนที่คุณเริ่มขยับสถานะในระบบ บางคนได้คุมงานมากขึ้น บางคนถูกดึงเข้าแก้เรื่องใหญ่ บางคนถูกมองว่าเป็นแกนหลัก งานแบบไหนที่ส่งเสริมดวงลัคนากันย์ งานที่ส่งเสริมดวงคือ งานที่คุณได้คุมโครง งานที่คุณเป็นคนวางระบบ งานที่คุณถือข้อมูล งานที่ต้องใช้สมองมากกว่าหน้า ยิ่งคุณได้จัดการ ยิ่งดวงเดิน งานแบบไหนดูดพลังต้องระวัง งานที่ไม่มีขอบเขต งานที่ให้คุณแก้แต่ไม่ให้ตัดสินใจ งานที่โยนความผิดมาให้คุณ โหรขอเตือนว่า งานแบบนี้จะกินพลังชีวิตโดยไม่เพิ่มสถานะ คนทำงานอิสระ ธุรกิจ ออนไลน์ สำหรับสายอิสระ ดวงลัคนากันย์เด่นเรื่องวางระบบหลังบ้าน คุมกระบวนการ ทำให้สิ่งที่กระจัดกระจายทำเงินได้จริง ถ้าคุณทำทุกอย่างคนเดียวโดยไม่มีระบบ ดวงจะล้าเร็ว ความขัดแย้งในที่ทำงาน ศัตรูของลัคนากันย์มักจะไม่ใช่คนเก่ง แต่คือ คนเลอะ คนไม่รับ คนทำงานไม่เป็นระบบ คนกลุ่มนี้จะทำให้คุณต้องแก้ซ้ำและเหนื่อยซ้อน วิธีเป็นคนเหนือดวงเพื่อให้ดวงสูงขึ้น อย่ารับงานถ้าไม่มีอำนาจ กำหนดขอบเขตให้ชัด ให้ระบบทำงานแทนคุณ อย่าเป็นคนอุดรอยรั่วตลอดเวลา โหรขอบอกว่า คนที่รู้จักเป็นคนเหนือดวงจะไม่เหนื่อยพรี สรุปการงานลัคนากันย์มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การงานของคุณไม่ใช่งานเบา แต่เป็นงานที่ขาดคุณไม่ได้ ถ้าคุณกล้าถืออำนาจและไม่ทำงานแทนระบบ ดวงลัคนากันย์จะพาคุณจากคนที่แบกทุกอย่าง ไปสู่คนคุมเกมอย่างเงียบๆ
การเงิน ลาภผล ผลตอบแทน และความไม่สมดุลที่คนลัคนากันย์เจอเสมอ ดวงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้
ถ้าคุณเป็นลัคนากันย์ คุณอาจเคยรู้สึกว่า เราทุ่มมากกว่าคนอื่น แต่เงินกลับมาไม่พร้อมกัน โหรไทยตอบตรงๆว่า นี่ไม่ใช่ดวงอับเงิน แต่เป็นดวงเงินที่เดินช้ากว่าความเหนื่อย เงินของลัคนากันย์มาจากความไว้วางใจ ไม่ใช่ความเสี่ยง รูปแบบรายได้ที่ดวงนี้ถนัด รายได้ของคุณมักมาในรูปแบบ ค่อยเป็นค่อยไป ต่อเนื่อง ไม่หวือหวา แต่มั่นคงถ้ารักษามาตรฐาน คุณไม่ใช่ดวงที่รวยเร็ว แต่เป็นดวงที่เก็บได้ยาว ทำไมเงินถึงมาช้า เหตุผลหลักมี สาม อย่าง หนึ่ง คุณมักให้มากกว่าที่ควร สอง คุณไม่กล้าตั้งราคา สาม คุณคิดถึงผลระยะยาวมากกว่าผลทันที โหรขอเรียกเหล่านี้ว่า นี่คือกรรมของคนแบกระบบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับการเงินลัคนากันย์ เดือนนี้เงินไม่ขาด แต่ไม่ล้น รายรับยังคงมาจากสิ่งที่คุณทำสม่ำเสมอ รายจ่ายมักเป็นเรื่อง ภาระ คนรอบตัว ค่าใช้จ่ายที่เลี่ยงไม่ได้ ลาภของลัคนากันย์ ลาภของคุณไม่ใช่การเสี่ยงโชค แต่คือโอกาสที่คนอื่นมอบให้ ความช่วยเหลือจากคนที่ไว้ใจคุณ การต่อยอดจากสิ่งเดิม ลาภมาเพราะคุณน่าเชื่อถือ เงินกับความกังวลจุดอ่อนของลัคนากันย์นี้ แม้เงินจะไม่ขาด แต่คุณมักกังวล กลัวเงินไม่พอในอนาคต กลัวเหตุไม่คาดคิด กลัวต้องแบกคนอื่น ความกังวลนี้ทำให้คุณไม่กล้าใช้เงินกับตัวเอง สิ่งที่ควรทำเรื่องการเงิน แยกเงินส่วนตัวกับภาระคนอื่น ตั้งงบชัดเจน กล้าประเมินมูลค่าตัวเอง โหรขอบอกว่า การเงินจะดีขึ้นเมื่อคุณให้คุณค่าตัวเองชัดขึ้น สิ่งที่ไม่ควรทำ ให้ยืมเงินแบบไม่วางขอบเขต แบกรับภาระทางการเงินแทนคนอื่น คิดว่าเดี๋ยวเราจัดการเองได้ นี่คือกับดักการเงินของลัคนากันย์ การลงทุนที่เหมาะกับดวงนี้ เหมาะกับการออมระยะยาว การลงทุนที่มีโครง สิ่งที่คุณเข้าใจระบบ ไม่เหมาะกับการเก็งกำไร การตัดสินใจตามกระแส จังหวะการเงินทั้งเดือน ต้นเดือนเงินเข้าออกพอๆกัน กลางเดือนเริ่มวางแผนได้ เห็นภาพชัด ปลายเดือน เงินนิ่ง ใจนิ่งขึ้น สรุป การเงินลัคนากันย์เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การเงินของคุณอาจไม่เร็ว แต่มั่นคงถ้าคุณไม่แบกแทนใครเกินไป โหรไทยย้ำว่า คนที่จัดการเงินได้ดี คือคนที่ไม่ใช้เงินแทนความรับผิดชอบ ความรัก ความสัมพันธ์ และพันธะที่ผูกไว้กับชีวิต ดวงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหก 2569 ถ้าคุณเป็นลัคนากันย์ คุณจะรู้ดีว่า ความรักไม่เคยเป็นเรื่องเล่น ๆ และไม่เคยเป็นเรื่องผ่านๆ เพราะสำหรับดวงนี้ ความสัมพันธ์คือพื้นที่ที่กรรมเก่า บวกหน้าที่ บวกความรู้สึก มาซ้อนกันอยู่ ลักษณะคู่ของลัคนากันย์ คนที่เข้ามามักเป็นคน อ่อนไหว มีบาดแผลทางใจ ต้องการที่พึ่ง หรือมีเรื่องให้คุณช่วยจัดการ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นบทบาทกรรม ทำไมคุณมักเป็นฝ่ายให้ในความสัมพันธ์ เพราะดวงคุณถนัดบทบาท ผู้ดูแล ผู้ประคอง ผู้จัดระเบียบ ผู้แก้ปัญหา เมื่อรัก คุณไม่ได้รักแค่หัวใจ แต่รักด้วยความรับผิดชอบ กับดักความรักของลัคนากันย์ กับดักสำคัญคือ รักแล้วแบกแทนเขา จนลืมถามว่าเรายังไหวไหม หลายคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณทำหน้าที่มากกว่ามีความสุข ความรักของลัคนากันย์มักมาในรูปแบบ เริ่มจากการช่วยเหลือ พัฒนาเป็นความผูกพัน จบด้วยความเหนื่อย ถ้าคุณไม่ตั้งขอบเขต กรรมรูปแบบนี้จะวนซ้ำ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับเรื่องความรัก เดือนนี้ความสัมพันธ์จะชัดขึ้น คนโสด มีคนเข้ามา แต่ต้องดูภาระที่มากับเขา คนมีคู่จะเห็นชัดว่าใครแบกใครอยู่ เดือนนี้คือเดือนของการตัดสินใจเชิงใจ คุณมักรู้สึกว่า ถ้าไม่ช่วย เท่ากับเราใจร้าย ถ้าไม่อยู่ เท่ากับเราผิด โหรขอเตือนว่า ความรู้สึกผิดไม่ใช่ความรัก แต่มักปลอมตัวมาเป็นมัน คู่แท้ของลัคนากันย์ คู่ที่ส่งดวงคุณจริง ๆ คือ คนที่รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ คนที่ไม่โยนปัญหามาให้คุณ คนที่เคารพขอบเขต กับคนแบบนี้ คุณจะสบายใจและอ่อนโยนขึ้น ความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือคนใกล้ตัว ลัคนากันย์มักเป็นเสาหลัก เป็นคนกลาง เป็นคนรับฟัง แม้ไม่พูด แต่ทุกคนคาดหวังจากคุณเสมอ นี่คือพันธกรรมที่ติดตัวมา วิธีเป็นคนเหนือดวงเรื่องความรักให้ไม่เหนื่อย แยกความรักออกจากหน้าที่ อย่ารับบทผู้เยียวยาตลอดเวลา กล้าพูดความต้องการของตัวเอง โหรขอย้ำว่า ความรักที่ดีต้องไม่ทำให้คุณหายไปจากตัวเอง สัญญาณเตือนว่าความสัมพันธ์กำลังดูดพลัง คุณเหนื่อยมากขึ้น คุณกังวลแทนเขาตลอด คุณไม่กล้าขออะไร ถ้าเป็นแบบนี้ ดวงกำลังเตือนคุณ สรุปความรักลัคนากันย์เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความรักของคุณไม่ใช่เรื่องเบา แต่ถ้าคุณรักโดยมีขอบเขต ความสัมพันธ์จะกลายเป็นพลัง ไม่ใช่ภาระ สุขภาพชีวิตภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า สำหรับลัคนากันย์สุขภาพไม่ใช่เรื่องร่างกาย แต่คือผลสะสมของการแบกชีวิต ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าเหนื่อยทั้งที่ไม่ป่วย หรือป่วยทั้งที่ตรวจไม่เจอ โหรขอบอกว่า นี่คือดวงกำลังส่งสัญญาณ โครงเรือนสุขภาพของลัคนากันย์ โรคของคุณมักมาจากความตึงในระบบชีวิต ไม่ใช่เหตุเดียวโดดๆ สุขภาพกาย จุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือ ระบบทางเดินอาหาร ลำไส้ ระบบประสาท ความเครียดสะสม โหรขอบอกว่า ร่างกายของคุณรับรู้ความกังวลเร็วกว่าจิตใจ อาการที่พบได้บ่อยคือ ปวดท้องเรื้อรัง นอนไม่ลึก เหนื่อยง่าย รู้สึกไม่สดชื่นทั้งที่พักแล้ว สิ่งเหล่านี้มักไม่ใช่โรคร้าย แต่คือผลของการไม่หยุด สุขภาพใจ ภาระที่ไม่เคยวางลง คุณเป็นคนคิดก่อนคนอื่น และคิดแทนคนอื่น แม้ในวันที่ไม่มีใครขอ คุณก็ยังคอยประเมิน คอยเตรียมรับมือ โหรไทยเรียกภาวะนี้ว่า ใจที่ไม่เคยปิดระบบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับสุขภาพลัคนากันย์ เดือนนี้ร่างกายจะไวต่อความเครียด ถ้าคุณฝืนหรือรับมากเกิน อาการจะเตือนทันที แต่ถ้าคุณดูแลตัวเอง ดวงจะฟื้นเร็ว ลัคนากันย์มักมีกรรม แบกรับแทนคนอื่น รับผิดชอบเกินส่วน คิดว่าต้องเอาอยู่เสมอ กรรมนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตแย่ แต่ทำให้คุณลืมตัวเอง วิธีดูแลสุขภาพตามดวง กินเป็นเวลา นอนให้เป็นรอบ ลดการคิดก่อนนอน มีช่วงไม่ต้องรับผิดชอบใคร โหรขอย้ำว่า วินัยที่ดีจะเยียวยาลัคนานี้ได้ดีที่สุด การพักผ่อนที่เหมาะกับลัคนากันย์ คุณไม่เหมาะกับการพักแบบวุ่น แต่เหมาะกับอยู่เงียบๆ ทำอะไรซ้ำๆ อยู่กับธรรมชาติ ตัดข้อมูลรบกวน การพักของคุณคือการรีเซ็ตระบบชีวิต ชีวิตภายในที่คนอื่นไม่เห็น ภายนอกคุณดูเข้มแข็ง มีเหตุผล แต่ข้างในคุณอ่อนไหวและรู้สึกง่าย นี่ไม่ใช่จุดอ่อน แต่คือความละเอียดของดวง บทเรียนใหญ่ของชีวิตคือ คุณไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างเพื่อพิสูจน์คุณค่า เมื่อคุณวางภาระบางส่วน ดวงจะเบาและเปิดทางใหม่ บทสรุปดวงลัคนากันย์เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดือนนี้คือเดือนของการจัดระบบชีวิตใหม่ การลดภาระที่ไม่จำเป็น การดูแลตัวเองจริงจัง ถ้าคุณเลือกตัวเองมากขึ้น ดวงจะเดินหน้าโดยไม่ต้องฝืน ลัคนากันย์คือดวงของคนที่ทำให้โลกเดินได้ แต่จงจำไว้ว่า โลกจะเดินต่อไปได้ ก็ต่อเมื่อคุณไม่ลืมดูแลตัวเอง
จบไปแล้วนะครับ ลัคนากันย์ในเดือนมกราคม ปี สองพันห้ 2569 ใครที่คิดว่าคลิปเป็นประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อแจ้งเตือนคำทำนายในเดือนถัดไปด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ